สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะวันนี้คุณแม่ไหม ในอังกฤษนะคะ mommy ไหม in England นะคะก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะการมาอังกฤษครั้งแรกของคุณแม่นะคะ อันนี้นะคะก็อาจจะมีหลายๆคนนะคะที่ยังไม่รู้นะคะคือคนที่เป็นเพื่อนคุณแม่นะคะก็จะรู้นะคะว่าคุณแม่เนี่ยมาอังกฤษได้ยังไงนะคะค่ะแต่ว่าก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่รู้นะคะก็คิดว่าคุณแม่เนี่ยเป็น มีแฟนฝรั่งนะคะคุณแม่เนี่ย โชคดีจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะก็ มีแฟนฝรั่งได้ไปอยู่ต่างประเทศนะคะไปเที่ยวต่างประเทศ สามีแบบออกค่าใช้จ่ายให้แบบ ทั้งหมดอะไรอย่างนี้นะคะค่าเลี้ยงดูนู่นนี่นั่นค่าแบบค่าใช้จ่ายในการบินค่าเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณแม่อยากจะบอกว่านะคะมันไม่ใช่แบบว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปนะคะค่ะสำหรับตัวคุณแม่นะคะก็คือ ย้อนเท้าความไปนะคะก็คือสมัยที่คุณแม่คบกับคุณพ่อแฮร์รี่นะคะใหม่ๆนะคะตอนนั้นเป็นแฟนกันก็คบกันได้ประมาณน่าจะเกือบ2ปีได้นะคะตอนนั้นเนี่ยคุณแม่ก็อยู่ที่ทำงานที่ล่าสุดที่คุณแม่ เพิ่งลาออกมาก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่นะคะก็ ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะที่ทำงานแบบว่าคือบูมอะค่ะคุณแม่ ก็ มีรายได้ที่แบบว่าจัดแบบว่าดีมากๆนะคะเมื่อเทียบกับ ตอนนี้นะคะที่นี่นะคะก็คือมากกว่าแบบว่า 3-4 เท่าเลยนะคะ5เท่าเลยนะคะในแบบว่า สำหรับเพราะว่าคุณแม่เนี่ยไม่ได้ทำงานแค่แบบว่ามีงานประจำอย่างเดียวนะคะคุณแม่จะมีงานเสริมด้วยนะคะงานประมาณ แม่จะเป็นคนที่แบบว่าทำงานไม่ต่ำกว่า2อย่างอยู่แล้วนะคะค่ะ ก็จะมีเงินนะคะก็จะมีค่อนข้างจะมีเงินนะคะ ทีนี้เนี่ยคุณแม่ก็อยากจะมาเที่ยวนะคะอยากจะมาเที่ยวเพราะว่าแม่ก็ยังไม่เคยบินมายุโรปเลยนะคะมาเที่ยว เคยบินแต่แบบว่า แถบเอเชียนะคะ ค่ะยังไม่เคยมายุโรปเลยก็เลยคุยกับแฟนนะคะว่าเราอยากจะมาเที่ยวที่นี่อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าโอเคแล้วเขาก็คืออยากให้เรามาเที่ยวมาเยี่ยมเขามาหาแบบเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะมารู้จักเขามาเห็นบ้านช่องเขาพ่อแม่เขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะค่ะคุณแม่ก็เลยตัดสินใจนะคะมาเที่ยวโดยคุณแม่ without pay นะคะตอนนั้นเนี่ยที่ทำงานเนี่ยมันยังแบบว่าสามารถที่จะให้พนักงานเนี่ย without pay ได้นะคะคุณแม่ก็เลย without pay นะคะ เดือนหนึ่งอะค่ะก็ขอไปโทรไปขอกับผู้ใหญ่นะคะเขาก็ให้นะคะหยุดโดยไม่รับเงินเดือนนะคะเดือนหนึ่งนะคะแล้วคุณแม่ก็ ยื่นวีซ่านะคะตอนนั้นคุณแม่ก็ยื่นวีซ่าเป็นวีซ่าท่องเที่ยวนะคะก็ค่าธรรมเนียมตอนนั้นมันประมาณ 3,900หรืออะไรเนี่ยค่ะค่ะ ตอนนั้นแม่มาเมื่อปี 2015 นะคะค่ะ ค่ะปี 2015 ก็ค่าวีซ่าก็ตีไปประมาณ 4,000 ใช่ไหมคะ แล้วคุณแม่ก็ เป็นสปอนเซอร์ให้กับตัวเองนะคะค่ะเป็นสปอนเซอร์ให้กับตัวเองก็จะต้องมีแบบว่าโชว์ statement โชว์แบบว่าอะไรอย่างนี้นะคะค่ะเงินเก็บหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็ แล้วก็แม่ใช้เงินรู้สึกทริปนั้นนะคะใช้เงินหมดไป ทั้งรวมค่าตั๋วเครื่องบินด้วยอะไรด้วยอยู่ที่ประมาณ 65,000 บาทนะคะมาที่อังกฤษนะคะมาเที่ยวที่เนี่ย27 วันนะคะ ค่ะ27 วันนะคะใช้เงินหมดไป 65,000 อันนี้คือคุณแม่ไม่ได้แบบว่าช้อปปิ้งแบบว่าซื้อของแบรนด์นงแบรนด์เนมอะไรเลยนะคะคือมีเฉพาะแค่แบบว่า คือใน 65,000 นี่คือคุณแม่จ่ายค่าตั๋วเครื่องบินนะคะค่ะตอนนั้นรู้สึกว่ามันจะ 30,000 กว่าบาทมั้งคะไปกลับค่ะ นะคะ 35,000นะคะแล้วก็ที่เหลือนี่ก็จะเป็นซื้อของฝากส่วนมากก็จะเป็นขนมของกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ ก็แต่ไม่ได้ช้อปปิ้งซื้อของอะไรแบบว่าที่แบบว่า ฟุ่มเฟือยเลยนะคะค่ะ ก็ถือว่าถูกนะคะถือว่าถูกนะคะสำหรับการมาที่นี่เกือบเกือบเดือนหนึ่งนะคะ ค่ะเพราะว่าเราก็แบบประหยัดด้วยนะคะเราก็ไม่ช้อปปิ้งนะคะแล้วก็เราไปเที่ยวเนี่ยแฟนพาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือพาไปทริปพาไปสกอตแลนด์นะคะค่ะคือค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยในระหว่างที่อยู่ที่นี่ก็คือแฟนเป็นคนจ่ายนะคะแต่โดยเขาคือเขียนจดหมายเชิญให้เรานะคะส่วนเราก็คือเป็นสปอนเซอร์ตัวเองอะค่ะค่ะก็ ประมาณนั้นนะคะก็ คุณแม่ก็อยากจะบอกว่าการที่เรามีแฟนฝรั่งนะมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องมา support เราหรือว่าจะต้องมา เขาเรียกไงมีรายจ่ายจ่ายให้เราทุกเดือนเลี้ยงดูเราอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะคุณแม่กับพ่อแฮร์รี่เนี่ยคือเราคบกันเนี่ยค่ะคือรู้จักกันมาแบบว่าหลายปีก่อนที่จะตัดสินใจคบกันเป็นแฟนนะคะ ก็ถึงแม้ว่ากระทั่งว่าเป็นแฟนกันแล้วก็คือไม่เคยแบบว่าไม่มีการแบบว่าจะต้องส่งเงินให้ใช้หรืออะไรนะคะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยคือจะหาเงิน ตัวเองตลอดนะคะหาเงิน เลี้ยงตัวเองนะคะตลอดแล้วก็ หาได้แบบเลี้ยงได้อย่างดีด้วยนะคะก็ จริงๆจะบอกว่าหวงชีวิตแบบโสดนะคะหวงชีวิตโสดมากนะคะคือแบบว่าแทบไม่ได้อยากจะแต่งงานเลยด้วยซ้ำนะคะค่ะก็แต่ว่าการแต่งงานมามันก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยคือมันเหมือนมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะค่ะมีลูกก่อนที่จะตัดสินใจที่จะแต่งงานกันอะไรเงี้ยค่ะก็มันก็พอเราเป็นครอบครัวเนี่ยมันก็รู้สึกว่าความสุขเนี่ยมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคุยเรื่องอื่นไปเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวจะไว้คุยทีหลังนะคะก็วันนี้คุณแม่ก็อยากจะเล่าเนี่ยค่ะเกี่ยวกับว่าประสบการณ์ว่าคุณแม่เนี่ยมาอังกฤษเนี่ยครั้งแรกเนี่ยมายังไงเสียค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะคะใครแบบว่าจ่ายค่าใช้จ่ายส่วนนั้นให้คุณแม่นะคะค่ะก็คือไม่มีใครจ่ายให้นะคะคือคุณแม่เนี่ยจ่ายนะคะ ค่าทุกสิ่งทุกอย่างเดินทางด้วยคุณแม่เองนะคะเพราะว่าอันเนี้ยก็อาจจะมีคนที่แบบว่าเข้าใจว่า มีแฟนฝรั่งนะแฟน support ทุกอย่างแฟนจ่ายค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่างนะคะตั้งแต่คบกันหรืออะไรเงี้ยก็คือไม่มีนะคะไม่มีอันนี้เราก็ใช้เงินคนละกระเป๋านะคะจนจวบทุกวันนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นสามีภรรยากันแล้วนะคะค่ะ ก็ นะคะ คุณแม่ก็ใช้เงินไปนะคะในทริปนั้นเนี่ยหมดไป 65,000 นะคะก็ ตอนนั้นอัตราแลกเปลี่ยนมัน ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกไงตอนนั้น1 ปอนด์มันเท่ากับ55 บาทมั้งคะที่คุณแม่แลกมาค่ะมันก็เลยแบบว่าจะ เงินบาทมันอ่อนค่านะคะตอนนั้นนะคะ ค่ะอ่อนหรือว่าใช่ค่ะมันอ่อนค่านะคะมันก็เลยต้องใช้แบบว่าเงินแบบว่าค่อนข้างสูงนะคะในการแลกเงินปอนด์เพื่อจะมาเที่ยวที่นี่นะคะแต่สำหรับ ใครที่จะมาในตอนนี้ถือว่าในช่วงนี้นะคะถ้าไม่นับโควิดนะคะไม่นับโควิดถือว่าแบบว่า เพราะว่าเงินบาทมันแข็งค่านะคะตอนนี้ปอนด์หนึ่งมันก็แลกได้แค่40 บาทนะคะค่ะสำหรับคนที่อยู่เมืองไทยที่จะมาเที่ยวอังกฤษอ่ะถือว่าโอเคมากๆนะคะถ้าพูดถึงในแง่ของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะไม่มองถึงว่าโรคระบาดหรืออะไรนะคะแล้วก็คุณแม่ก็ไม่ได้ดูค่าตั๋วเครื่องบินด้วยนะคะว่าทุกวันนี้มีสายการบินอะไรบ้างที่ว่าบินนะคะ ยังบินอยู่นะคะเพราะว่ามันผลกระทบจากโควิดเนาะเราก็ไม่รู้ว่าสายการบินอะไรที่เขาแบบยกเลิกหรือว่าไม่ ที่บินอยู่เนี่ยก็อาจจะแบบว่ามีราคาที่แพงค่าตั๋วที่แพงหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็ไม่แน่ใจตรงนั้นนะคะค่ะ ก็คุณแม่ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะแค่นี้นะคะจะบอกเพื่อนๆนะคะว่าการที่เรามีแฟนฝรั่งเนี่ยแต่ในใจลึกๆของคุณแม่นะคะการที่เราได้ใช้เงินตัวเองนะคะมันเป็นความภูมิใจเนาะมันเป็นความภูมิใจที่บางทีเนี่ยในใจลึกๆเรา คือบางทีเนี่ยเราก็อาจจะคิดนอยนะคะแม่เชื่อว่า มันก็มีแหละเนาะในความนอยเพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยคนที่มีแฟนฝรั่งคือแฟนเขาจะ support ใช่ไหมคะจ่ายนู่นนี่นั่นให้ทุกอย่างนะคะมีแบบบางทีโอนเงินให้ใช้ทุกเดือนมีเงินเดือนให้ใช้ด้วยซ้ำนะคะแต่สำหรับเราอ่ะคือมันไม่ใช่นะคะแล้วก็มันก็มีนอยบ้างแต่คือในใจลึกๆแล้วคือเรามีความภูมิใจอยู่ในใจลึกๆนะคะว่า เราแบบว่า เราดูแลตัวเองได้อะค่ะเราแบบว่า ฉันมาเที่ยวที่เนี่ยฉันแบบใช้เงินของเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นความภูมิใจของเรานะคะแล้วก็มันก็ทำให้ผู้ชายเนี่ย เขาจะต้องเกรงใจเราด้วยนะคะค่ะแต่ว่าพอเราแต่งงานมานะคะเราแต่งงานมาเนี่ยสถานะเราเปลี่ยนนะคะการดูแลการความรับผิดชอบอะไรเนี่ยมันก็ต้องแบบมีมากขึ้นนะคะมันก็แตกต่างจากสมัยเมื่อก่อนนะคะค่ะ แต่ ก็ประมาณนั้นนะคะ ก็มันก็ทำให้เรามีความภูมิใจนะคะแล้วเราก็ทำให้เราเป็นคนที่แบบว่า strong ด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็จริงๆแล้วมันก็จริงๆแล้วมันก็ดีอะค่ะผู้หญิงคุณแม่ว่าผู้หญิงทุกคนน่ะชอบหมดนะคะถ้าเกิดว่ามีแฟนแล้วแฟนแบบว่า support นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แต่ว่ามันเป็นความโชคดีนะคะแต่ละคนเนี่ยจะมีโอกาสนะคะแล้วก็มีโอกาสแล้วก็มี way ของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะคะมันไม่ใช่ว่าผิดถูกนะคะที่แบบว่ามีแฟนแล้วแบบว่าคนนี้แฟนแบบว่าคนนี้แบบว่า ทำไมแฟน จ่ายให้แบบทุกอย่างเลยคนนี้ทำไมแบบแฟนไม่เคยมันขึ้นอยู่กับการคบกันของคนสองคนนะคะว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะคุณรู้สึกโอเคหรือเปล่ากับคู่ของคุณนะคะบางทีเนี่ยในการที่ว่าเรามีอะไรที่แบบ ในคนคนหนึ่งอะแม่ว่า ถ้ามันมีอะไรที่มันแบบว่ามันไม่ดีอะมันต้องมีสิ่งที่ว่าดีที่ว่ามาทดแทนกันคือมันต้อง balance กันนะคะเราต้องเลือก ดูนะคะว่าการที่เราจะเลือก คู่ชีวิตเนี่ย ค่ะว่า คนคนนี้เนี่ยไอ้ที่ดีกับไม่ดีเนี่ยเมื่อมา weight กันแล้วเนี่ยมันแบบว่าเราอยู่ในจุดที่เรายอมรับได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเราจะเลือกคนที่ว่าหาคนที่ perfect อะไรเงี้ยค่ะมันไม่มีหรอกค่ะแม้แต่กระทั่งตัวเราเองก็ยังไม่ perfect นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาคนที่ perfect เนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากนะคะสำหรับคนที่เขาได้แฟนที่แบบเป็นได้แฟนที่แบบรวยมากนะคะรวยมากดูแล support ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่งเข้ามาก็คือไม่ต้องทำอะไรเป็นมาดามที่แบบว่านั่งอยู่เฉยๆไม่ต้องทำงานทำการอะไรนะคะ คือมันก็มีนะคะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยคือน้อยน้อยมากๆนะคะเหมือนที่เราเห็นในรายการทีวีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะที่จะเป็นซินเดอเรลล่านะคะแม่จะบอกว่าคนส่วนมากนะคะส่วนมากที่แต่งเข้ามาอยู่ต่างประเทศเนี่ยทุกคนลำบากหมดนะคะลำบากหมดคือต้องทำงานนะคะช่วยกันทำมาหากินเนาะมันก็เหมือนคนที่มันก็เหมือนคนไทยเรานั่นแหละค่ะค่ะก็ นะคะ มันก็ประมาณนี้นะคะ คุณแม่ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยคุณแม่เอาแค่นี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวไว้วันหลังเนี่ยคุณแม่จะมาแชร์ประสบการณ์จริงๆมีเรื่องจะเล่าแบบอีกเยอะมากเลยนะคะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยไว้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ค่ะยังไงเนี่ยก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบนะคะชอบคลิปคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะคะ กดแชร์ให้คุณแม่ด้วยนะคะค่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะก็ข้ามๆไปนะคะค่ะเพราะเราไม่สามารถที่จะให้ใครมาชอบเราหมดทุกคน ได้อยู่แล้วนะคะ มันก็ต้องมีชอบไม่ชอบนะคะ แล้วก็ ค่ะแล้วก็ถ้าใครแบบว่ามีคอมเมนต์อยากจะให้คุณแม่ทำแบบว่าคลิป เกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรมีคอนเทนต์แบบ ต่างๆอะไรเงี้ยอยากให้ทำเรื่อง ก็เรียกมีความเห็นที่แบบอยากให้ทำเรื่องอื่นๆ เรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกคุณแม่ได้นะคะค่ะ